นี่ของเขานะ งงไหมเนี่ย
เล่นอะไรเนี่ยลูก
ถ้ากดจุดตรงนี้จะช่วยให้หายคลื่นไส้ได้ เวลาเด็กๆเมารถเมาเรือก็ใช้ได้ผลนะครับ
อย่าสนอย่าสน อาถูอาถู สามีฉันเป็นลมค่ะมีหมอ
อะไรอ่ะ
ฮะ
บ้างไหมคะ
ใครเป็นลมอีกอะ
อาถู
เป็นไงบ้าง
ผู้โดยสารเป็นลมหายใจอ่อนแรงไม่ตอบสนองเลยค่ะ
เขาเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าคะคุณมียาไหม
ฉันไม่มียาค่ะเขาไม่ได้เป็นโรคหัวใจนะ
จะไปประกาศให้ค่ะ
อาถู อาถูอย่าหลอกกันแบบนี้สิ
ขอผมลองดูหน่อย
เรียนผู้โดยสาร
ได้ค่ะ
ขณะนี้บนเครื่องมีผู้โดยสารไม่สบายต้องการที่ช่วยเหลือหากมีเจ้าหน้าที่การแพทย์กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่บนเครื่องขอบคุณ
โอ้
เขาดื่มเหล้าใช่ไหมครับ
เขาดื่มไปหนึ่งแก้วค่ะพอเครื่องขึ้นเขาก็บ่นว่าเจ็บหน้าอก แล้วก็เป็นลมไปเลย ปกติเขาก็บ่นนะคะว่าเจ็บหน้าอกนิดหน่อย
ไม่ทราบคุณเป็นแพทย์โรงพยาบาลไหนคะ
ผมเป็นแพทย์แผนจีนจบปริญญาเอกผมอยู่ที่โรงพยาบาล
ขอโทษนะคะ เราอยากได้แพทย์แผนปัจจุบันที่ชำนาญการช่วยฉุกเฉินเชิญกลับไปนั่งที่ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ
ผมเป็นแพทย์แผนจีนวิชาชีพมีวิชาช่วยฉุกเฉินเหมือนกัน
แต่เราก็มีกฎระเบียบขอโทษนะคะเชิญกลับไปนั่งที่ขอบคุณค่ะ
เชิญกลับที่นั่งค่ะ บนเครื่องไม่มีหมอเลย
ไม่มีหมอเหรอทำยังไงดี
มีเหตุการณ์อะไร
ผู้โดยสารหมดสติไปหาสนามบินใกล้ที่สุดลงจอดได้ไหมคะ
สภาพอากาศตอนนี้ไม่ควรลงจอดฉุกเฉิน
ให้ผมลองดูเถอะ
ถ้าผู้โดยสารเป็นอะไรขึ้นมาไม่มีใครรับผิดชอบได้นะครับ
มัวรออะไรกันอยู่เนี่ยหัวฉันจะตายอยู่แล้ว คุณดูออกว่าสามีฉันเป็นโรคหัวใจ ฉันเชื่อใจคุณค่ะคุณช่วยเขาหน่อยนะ
แต่ว่าคุณผู้หญิงคะ
เร็วเร็วเร็ว
ชีพจรติดขัดเลือดไม่เลี้ยงหัวใจ
ฮะ คุณคะ
คุณครับ คุณชื่ออะไร
ผมชื่อชูตาก
ใช่ใช่
คุณแน่นหน้าอกจนหมดสติผมจะฝังเข็มให้หวังว่าจะช่วยบรรเทาอาการแน่นหน้าอก เป็นไงบ้างดีขึ้นบ้างไหมครับ
ดีขึ้นมากดีขึ้นมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะหมอ
ไม่เป็นไรครับ ผมเป็นนายแพทย์ ผมเคยบอกแล้วแพทย์แผนจีนก็ช่วยฉุกเฉินได้ เจียอิง เจียอิง ฉันกลับฮ่องกงแล้ว ไม่ไปแล้ว ศูนย์ราชการเกาลูนตะวันตก สถานที่เรียนรู้และศูนย์แพทย์แผนจีนสภาฝูอันฮ่องกง
นายไปหาที่นั่งก่อนนะฉันลงทะเบียนให้ โทรมานัดล่วงหน้าแล้วแต่ไม่เคยมาตรวจครับ
เขาเป็นนักร้องใช่ไหมคะ
ครับ พวกเรามาหาแพทย์แผนจีนเฉิงเจียอิ่ง
พวกคุณขอใช้งบหลวงไม่ได้จ่ายเองระบุแพทย์ไม่ได้นะคะต้องให้ทางเราจัดให้เท่านั้นค่ะ
งั้นผมจ่ายเองก็ได้เพิ่มเท่าไหร่ไม่ว่ากัน
คนไข้จ่ายเองของอาจารย์เฉิงเยอะมากค่ะเร็วสุดคือวันที่3เดือนหน้าค่ะ
พวกเราเดินทางมาไกลมากตั้งใจมาหาอาจารย์เฉิงนะครับ
อาจารย์แพทย์ของที่นี่ดีทุกคนค่ะ
คนไข้ไม่สบายตรงไหนคะ
ผมหนาวครับ
มือคุณเย็นผิดปกติ บัตรคิวของคุณคืออาจารย์เฉิงเจียอิ่งฉันจะไปเชิญเขาออกมานะคะ
บอกว่าขอตรวจกับเฉิงเจียอิ่งแต่จัดหมอคนไหนให้ก็ไม่รู้รู้งี้ไม่มาดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยไปเถอะ
แลบลิ้นให้ดูหน่อยค่ะ นอกจากหนาวแล้วไม่สบายตรงไหนอีก
ความหนาวนะมันออกมาจากหัวใจ ใส่ผ้าหนาแค่ไหนก็ไม่หายผมจะตายแล้วใช่ไหม
ยังไม่ตายหรอกค่ะ ขอน้ำร้อนแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะอาจารย์เฉิง
ซี่ซิน
ดื่มให้หมดค่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้น ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นแล้วขอบคุณครับหมอ
อาจารย์เฉิงผมคือออสการ์อาทิตย์หน้ามีคอนเสิร์ตแต่เสียงผมหายหาหมอมาทั่วแล้วแต่ก็ไม่หายผมรู้ว่าวันนี้คิวของคุณเต็มแล้วแต่ผมไม่อยากเสียโอกาสคุณช่วยรักษาผมได้ไหมครับ
รับปากไม่ได้ค่ะ วันนี้คิวเต็มมากเวลาอาจจะไม่พอถ้ารอได้ก็รอ โอเค
คุณหมอคะยาคุณหมอดีมากเลยป้ากินแค่ชุดเดียวกลางคืนก็ไม่ไอแล้ว
ศุกร์หน้าบ่าย 3มาตรวจใหม่นะคะ
แม่สามีไม่ค่อยไอแล้วต้องมาอีกเหรอคะ
ฉันอยากรู้ผลตอบรับค่ะ
โหยุ่งยากจังวันหลังหาหมอตะวันตกดีกว่า
คุณปวดประจำเดือนใช่ไหม แทบจะปวดตั้งแต่ก่อนมา1 อาทิตย์ด้วยซ้ำ
คุณหมอคุณรู้ได้ยังไงเนี่ยบางครั้งเขาปวดจนไปทำงานไม่ได้เลยค่ะ
ดูฟังถามจับ การดูคือใช้ตาดู
อ๋อ
ตาขาวมีจุดแดงสะท้อนสภาพร่างกาย คุณมีเส้นเลือดสีแดงที่ตาขาวโซนนี้บ่งบอกถึงระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงแต่ก็เป็นแค่สถิติเท่านั้นค่ะฉันเคยมีคนไข้ที่ตาเป็นแบบนี้สุดท้ายตรวจรู้ว่าท่อรังไข่อุดตัน
ถ้างั้น
ออกไปรอรับยาได้เลยค่ะ คุณชอบหมอตะวันตกว่างๆก็ไปตรวจนะคะ
ไงล่ะ
คุณหมอเฉิง ครั้งก่อนผมบอกไปว่าผมปวดหัวหนักมากเลย เป็นอย่างที่คุณพูดจริงๆด้วยผมมีกระดูกงอกที่ท้ายทอย ครั้งก่อนเข้าใจคุณผิดไปต้องขอโทษด้วยนะครับ
คุณจะผ่าตัดใช่ไหมคะ
ต่อคิวโรงพยาบาลของรัฐบาลอย่างน้อยก็ครึ่งปีโอ้โหต้องเจ็บอีกครึ่งปีเลยเหรอ ผมก็เลยว่าคุณหมอช่วยดูให้หน่อยพอจะมีวิธีช่วยผมไหมจะได้ไม่ต้องปวดมาก
กระดูกงอกน่ะฉันเอาออกให้ไม่ได้ แต่ฉันช่วยฝังเข็มจ่ายยาให้คุณกินอย่างน้อยก็บรรเทาปวดได้
คุณหมอเฉิงพูดไปคุณคงไม่เชื่อ นิ่วในถุงน้ำดีหายไปแล้ว
นิ่วในถุงน้ำดีเล็กกว่า1 มิลสลายง่ายหน่อยค่ะถ้าใหญ่เกิน1 มิลจะยุ่งยากกว่า คุณคิดว่าฉันหลอกคุณเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะอ๋อแต่ว่าการแพทย์สมัยนี้ไปไกลแล้ว แต่แพทย์แผนจีนก็โบราณ ผมไม่นึกเลยว่าจะมหัศจรรย์แบบนี้
แลบลิ้นหน่อยค่ะ ไม่ต้องชมแพทย์แผนจีนแล้วค่ะเพราะไม่ใช่แม่มดไม่ใช่เรื่องงมงายไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าไม่ดีก็ไม่ดีแต่เป็นการพิสูจน์มาแล้วหลายพันปี วิชาการแพทย์อยู่ได้นานขนาดนี้มีเหตุผลเดียวค่ะ นั่นคือประสิทธิภาพ